คุณมีเหรอไม่เอาค่ะ ไม่รับค่ะถ้าสมมติว่า จะให้โอนเงินให้แม่ดีกว่านะแม่จะได้เอาเงินไปซื้อของให้ทหาร เพราะว่าเห็นวาสนานานุ่มเขาโพสต์เขาบอกว่าที่ภูมะเขือทหารไม่มีอาหารกินเพราะรถเสบียงไม่ยอมไปส่ง มีน้ำขวดเล็กๆแค่3 ขวด มีปลากระป๋องกับบะหมี่สำเร็จรูปอ่ะ3 ซองแล้วที่ฐานมีคนเป็น10อ่ะ ก็เลยว่าเดี๋ยว เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะไปภูมะเขือ จะเอาของไปให้ทหาร ไม่ต้องซื้อพวกนั้นมาแม่ไม่กิน มันมีแต่สารกันบูดนะคะคุณชื่อมีอะไรนั่นน่ะ เนี่ย ME มี นะคะ ถ้าจะช่วยอ่ะเอาเงินมาให้แล้วเดี๋ยวฉันจะได้ เอาของไปฝากทหารแล้วจะได้เอ่ยชื่อว่าพี่ฝากมา อย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าพวกนั้นพี่เอามาฉันก็ไม่กินเพราะว่ามันมีแต่สารกันบูด เฟรมอะไร บอกว่าทหารบ้านเราเป็นไงบ้างคะ ทหารชั้นผู้น้อยเขาดี เขาพร้อมพลีชีพเพื่อชาติปกป้องอธิปไตย แต่ที่มันไม่ดีก็คือไอ้3 ปอนั่นแหละ ที่มันมีอำนาจ10 ปีแล้วมันขายชาติ มันเป็นทหารแต่มันไม่ปกป้องอธิปไตยไง มันขี้ขลาดตาขาวขี้เกียจมันยกแผ่นดินของไทยเนี่ย ให้ไอ้ เขมรน่ะ10 กว่าปีเลยนะไม่ทำอะไรเลย เกลียดมากตอนนี้กรรมเริ่มสนองมัน3 ปอทำกับฉันไว้เยอะ ไฟเบอร์เบอรี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมี10 ซองชงได้10 แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอ100 บาท100 บาท100 บาทกล่องหนึ่งมี10 ซองชงได้10 แก้ว กว่ากรรมจะสนองมันฉันต้องรอตั้ง11 ปีนะ ที่มันทำกับฉันไว้ แต่ฉันไม่เชื่ออันนี้วาสนานานุ่วมเป็นคนโพสต์ก็คงทหารที่รู้จักกันแหละโทรบอกนาง เพราะว่า ช่วงนี้ ไอ้ช่องอ่านมาช่องบกอ่ะ ไอ้เขมรมันยิงมามันตั้งปืนมาเลยเขาก็กลัวเนาะกลัวความไม่ปลอดภัยเขาก็ไม่ขึ้นไปส่งไง เฟรมเล่บอกเพื่อนหนุ่มเคยสั่งชาติไทยหมดแล้วนะคะถ้าจะเมตตาแม่ช่วย พี่เก25เก16บอกสวัสดีจ้ะแม่พี่เกมาแล้วพี่เกชอบชามะนาวมากเลยจ้าระบายดีมากขับถ่ายดีมากขอบคุณมากค่ะพี่เกขอบคุณมากๆที่กรุณาเมตตาแม่ลีน่านะคะไม่ลืมพระคุณของพี่เกเลย ขอบคุณมากๆพระคุณยิ่งใหญ่ รักพี่เกนะคะ เฟรมเล่ขอบคุณมากค่ะเฟรมเล่ขอบคุณค่ะ เบนครับบอกว่าชามะนาวห่อหนึ่งมี10 ซองชงได้10 แก้วอร่อยครบรสมากครับระบายดีจริงอร่อยอร่อยส่งมาลองแล้วขอบคุณมากนะคะเบนครับขอบคุณมากๆไม่ลืมพระคุณเบนเลยนะคะที่กรุณาเมตตาสงสารแม่ช่วย อุดหนุนสินค้าของแม่ยังกรุณามาช่วย คอมเมนต์รีวิวให้แม่อีกขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ น้ำตาจะไหลละ ขอบคุณมากๆ คุณปาหนันมาสวัสดีค่ะคุณลีน่าจังคุณลีน่าจังน่ารักมากขอบคุณค่ะ เคทีคนที่สวยๆบอกชาแม่อร่อยมากขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ วันตอนนี้กรุงเทพฝนไม่ตกค่ะ ซูโม่บอกว่าทำไมร้านอาหารไม่มีคนเลยครับมันอร่อยไหมร้านไหน ร้านฉันไม่ได้ขายอาหาร โง่แล้วไม่ต้องมาคอมเมนต์ไอสัตว์พ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือปากหมา นี่ไม่ใช่ร้านอาหารร้านกูไม่ได้เป็นร้านอาหารกูกินอาหาร ไอ้ควายถ้าร้านอาหารนู่นน่ะร้านลุงพลโพทะเล เขามีโต๊ะทั้งหมด100โต๊ะ แล้วเขาเปิดร้าน11 โมงคนมากินเที่ยงพอเที่ยงปุ๊บคนก็มาเลยนะเกือบ10 โต๊ะแล้วตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีมีคนกินขนาดนี้ก็บุญแล้ว เขาขายถึง 4 ทุ่มครึ่ง ร้านกูไม่ใช่ร้านอาหารไอ้ควายโง่แล้วไม่อย่ามาคอมเมนต์ เนี่ยชื่อโซโมมีตังเนี่ยเดี๋ยวจะบล็อกมึงไอ้สัตว์ ควาย เกยิ้มฮะเกหนึ่งหัวพี่เกเป็นกำลังใจให้แม่ลงสมัครสสโอ้ค่ะขอบพระคุณค่ะพี่เกขอบคุณมากๆที่กรุณาเมตตามากนะคะ ที่พี่เกรักแม่สงสารแม่ช่วยซื้อสินค้าช่วยคอมเมนต์ตลอดเลยช่วยรีวิวตลอดเลยขอบคุณไม่ลืมพระคุณเลยค่ะพี่เกรักนะคะ บรรยายสไตล์จ่าเว้นบอกรักแม่ลีน่าจังขอบคุณมากค่ะบรรยายสไตล์จ่าเว้นขอบคุณมากๆนะคะ คุณโยกู575บอกว่าอยากให้คุณรีน่านั่งกระทรวงวัฒนธรรมมาสมัยนะขอบคุณค่ะ ยังไม่ได้ลงสมัครสสเลยต้องให้เขามาเชิญ เราเป็นคนดังเราไปเองไม่ได้หรอกเขาต้องโทรติดต่อเรามาเชิญเราไปสมัคร เราต้องทำสัญญาให้เราด้วยว่าจะให้เราเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับ10เพราะว่าโดนหลอกมาแล้ว สมัยปี 2551 ไอ้ประชัยเลี้ยวไพรัตน์มันตั้งพรรคฉันจำชื่อไม่ได้เพราะมันผ่านมานานแล้วอะ17 ปีแล้วอะ แล้วก็ฉันก็ไปสมัคร มันร่วมกับไอ้สมศักดิ์เทพสุทินก็คือลูกน้องทักษิณนี่แหละ แต่เมียมันอ่ะอีชื่ออะไรไม่รู้อะจำไม่ได้ละ เราก็ไปสมัครแล้วก็จะส่งเราลงสมัครสสเขตบางนา มีใบรับรองให้เราเรียบร้อยพอวันรุ่งขึ้นเช้าอ่ะตี 3ลูกน้องไอ้สมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยโทรมาเลยบอกให้แม่จ่าย3 ล้านถ้าไม่จ่ายจะย้ายแม่ไปลงบางขุนเทียนแม่บอกไม่มีเงินหรอกจะจ่ายฉันไปลงบางขุนเทียนได้ไงฉันพิมพ์เสื้อเขตบางนาอะไรหมดแล้วรถหาเสียงก็ทำเสร็จป้ายก็ทำเสร็จหมดแล้วรอแค่ติดเบอร์ หมดไปตั้ง 1.5 ล้านแล้วจะทำอย่างนั้นได้ยังไง แล้วพอ6 โมงเช้าฉันก็ไปเลยศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงพอไปถึงมันให้ทนายไปแจ้งกับกกต.บอกพิมพ์ชื่อฉันผิดฉันเสียหายไป 1.5 ล้าน ฉันเข็ดไปจนตายเลยพวกพรรคการเมืองเนี่ยคือเลวเลวมากอ่ะ นักการเมืองนี่ก็เลวมากอ่ะ แต่มันก็ได้ดีตลอดเลย เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันเราจะจู่ๆไปบอกว่าเราจะได้ไปอยู่กระทรวงวัฒนธรรมอย่าเพิ่งพูดเลยเขาจะส่งเราลงสมัครหรือเปล่ายังไม่รู้เลย เนาะ ต้องให้เขามาเชิญเราเขายังไม่ได้มาเชิญเรา คุณเบนซ์ค่ะบอกว่ารอบนี้ผมสั่งชามะนาวห่อหนึ่งมี10 ซองชงได้10 แก้วมาอีก2 ถุงหอมอร่อยจริงๆครับระบายดีด้วยชอบมากขอบคุณมากค่ะขอบคุณคุณเบนซ์นะคะ อมรรัตน์โถ ฉันมีศักดิ์ศรีกว่ามันล้านเท่า เข้าใจหรือเปล่า ฉันเป็นประธานมูลนิธิช่วยเหลือประชาชนทางด้านกฎหมายชื่อมูลนิธิลีน่าจังฉันเป็นทนายความมาเกือบ20 ปี เธอดูได้เนี่ยมีสงครามอ่ะฉันลงพื้นที่ไปเยี่ยมทหารเอาข้าวของไปเยี่ยมประชาชนในศูนย์พักพิง ทั้งสุรินทร์ทั้งศรีสะเกษ โดยที่ฉันยังไม่ได้เป็นอะไรเลยฉันหมดไปตั้งเกือบ1 ล้านตั้งแต่มิถุนาจนมาถึงปัจจุบัน อีอมรรัตน์นั่นทำอะไร มึงอย่าให้กูไปยุ่งกับมันเลยคนอย่างมันไม่มีค่าสำหรับกูกูไม่ให้เกียรติด้วย มึงรู้หรือเปล่า คนอย่างมันเหรอ มีแต่ไปยุ เด็ก3 นิ้ว มาล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วมันก็เด็กพวกนั้นก็ติดคุกหมดต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศเสียอนาคตกันหมดเลยแล้วมันก็ทิ้งเขาเลย อย่าเอากูไปยุ่งกับอีคนนี้เลยกูไม่ให้ค่า